บรรยากาศการโดนน้ำท่วมวันที่ 21 ตุลาคม 2564 นะครับ ยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยองรีวิวให้ดูนะครับ ห้อง หรือว่าจะเป็นหน้าบ้านในห้องแถว ที่เช่าอยู่นะครับ ท่วมหมดนะครับพี่น้อง อยู่จังหวัดระยองอำเภอปลวกแดง นี่ก็เป็น ซอยสจกี ซอยโรงน้ำแข็งวังตะผินนะครับ มา ดูภายในห้องนะครับ น้ำดันพื้นกระเบื้อง ขึ้นมาทะลุกระเบื้องขึ้นมาภายในห้องนอน เสียหาย หมด นะครับ หมดทุกห้องนะครับ ห้องเช่าอยู่ หอต้นตาลคู่นะครับ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ โดนกันทั่วหน้า ภายในห้องนอนนะครับ น้ำทะลุกำแพงขึ้นมาเลยน้ำทะลุ กระเบื้องขึ้นมาเลยนะครับ กำแพงด้านหลังนี่ก็ทะลุเข้า มาในห้องนอน เรียบร้อยนะครับ ช่างกำลังเคลียร์พื้นที่โคลนเต็มไปหมดนะครับ ภายในห้องนี้นะครับ นี่เป็นการ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว นำท่านไปดูด้านหน้านะครับ ที่โดนน้ำท่วมกันทุกทุกห้องนะครับ นี่ก็คือบริเวณภายในบ้านภายในห้องเช่านะครับ นี่ก็เป็นเจ้าแดงนะครับแผนกอารักขาห้องเช่าใครจะเข้าใครจะออกใครจะมานี่ ถ้าไม่รู้จักนี่ โดนเห่าโดนไล่กัดเลยนะครับ นี่คือห้องเช่าดีเจเสียงหล่อ ยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยองนะครับ นี่คือบริเวณห้องเช่านะครับห้องเช่าสองแถวนี้บริเวณแถวนี้ท่วมหมดนะครับ เรียบร้อยหมดเลย พายุใหญ่เข้ามาถล่ม ท่วมหมดทุกห้องนะครับบริเวณแถวนี้นะครับ รถเก๋งนี่ก็ขึ้นมาถึง ครึ่งล้อ นะครับ รถเก๋งครึ่งล้อรถมอเตอร์ไซค์ก็ครึ่งล้อภายในห้องก็ท่วมหมด นี่เป็นห้องเช่าของดีเจเสียงหล่อ ยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยองสุริยันยุทธรัตน์นะครับพี่น้อง มีรถเก๋ง เก่าๆไว้เอาไว้ ขี่ไปทำงาน และก็รถเครื่องนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับมารีวิวพายุถล่มอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ให้ท่านได้ดูกันนะครับ ผลจากพายุถล่มมันเป็นยังไงนะครับภายในห้องนี้ มีแต่โคลนเละตุ้มเป๊ะแต่ว่าเราไม่มีภาพให้ท่านได้ดูนะครับเพราะว่า ก่อนจะมาถึงห้องนี้มันก็มีถนนขาดข้าม ถนนน้ำท่วมถนนนะครับต้องใช้ แบบโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับ ใช้ ขอขึ้นรถนะครับเอารถเครื่องขึ้นรถปิกอัพเขานะครับ กว่าจะมาถึงห้องเปิดเข้าไปภายในห้องเละหมดนะครับ มีแต่โคลนสีแดงนี่ช่างกำลังทำการปูกระเบื้องใหม่ให้นะครับเพราะว่าน้ำมันดันทะลุเข้า ภายในห้องนอนนะครับโคลนเต็มไปหมดนะครับ แดงเต็มไปหมดแหละภายในห้องเนี่ย ทำความสะอาดอยู่5 ชั่วโมงนะครับ6 ทุ่มถึงได้หลับได้นอนนะครับ เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย ก็ฝากบรรดารักแฟนๆทุกๆท่านนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคนละ1แต้มคนละ1คะแนนนะครับ ยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยองนะครับ ฝากให้บรรดามิตรรักแฟนๆสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านขอให้โชคดีนะครับ